Let's see what we got here. First website up. Oh my God!
Shoes right here! No! Yo, this is weird.
หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์เวลาพูดถึงสิ่งของหรือผลิตภัณฑ์บางอย่าง แล้วเห็นโฆษณาของสิ่งของนั้น แสดงขึ้นมาในช่องทางออนไลน์แทบจะทันที จึงเกิดคำถามว่าทำไมพวก Smart Device เช่น คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์ ถึงรู้ว่าเรากำลังต้องการหรือคิดอะไรอยู่ จึงได้แสดงโฆษณามาให้เราได้เห็น หรือที่จริงทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ วันนี้เราจะมาอธิบายถึงหลักการทำงานของ Personalized Advertising ว่าทำไมเราถึงได้เห็นโฆษณาเหล่านั้นกัน เริ่มจากโซเชียลมีเดียต่างๆ จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลของ User ที่ใช้งานบนแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล Demographic Social Interaction รวมไปถึงข้อมูลจาก partner ของโซเชียลมีเดียที่ผู้ใช้งานนั้นมี Account อยู่ ทางฝั่งของผู้ซื้อโฆษณาหรือแบรนด์ต่างๆ ก็จะทำการจ่ายค่าโฆษณาให้แก่โซเชียลมีเดีย ซึ่งสามารถตั้งค่าข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ได้ เพื่อให้โซเชียลมีเดียประมวลผลจากฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้ว และเลือกแสดงโฆษณาไปยังกลุ่มเป้าหมายหรือ User ได้อย่างถูกต้อง โดยใช้ Recommendation System ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของ AI มาวิเคราะห์พฤติกรรมของ User ที่เหมาะสมกับโฆษณาแต่ละประเภท เช่น User A ทำการ Search เกี่ยวกับบ้าน ดังนั้น Recommendation System ก็จะนำเสนอโฆษณาที่เกี่ยวกับบ้านให้แก่ User A นอกจากนั้น Recommendation System ยังสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของ User อื่น ๆ ที่มีพฤติกรรมใกล้เคียงกัน ตัวอย่างเช่น User A เคยทำการ Search เกี่ยวกับรถ บ้าน และรองเท้าผ้าใบ ส่วน User B เคยทำการ Search เกี่ยวกับรถและบ้านเท่านั้น ดังนั้น Recommendation System ก็อาจจะนำเสนอโฆษณาเกี่ยวกับรองเท้าผ้าใบให้แก่ User B ด้วยก็ได้ เราจะมาลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นครับว่า Personalized Advertising ทำงานอย่างไรครับ เมื่อเราเจอโฆษณาขึ้นมา แล้วอยากทราบว่าทำไมเราถึงเห็นโฆษณานี้ ให้เราลองแตะไปที่มุมขวาของโฆษณาแล้วเลือก Why am I seeing this ad เพื่อดูรายละเอียด โดยเราจะเห็นข้อมูลเบื้องต้นว่าเรามีพฤติกรรม หรือข้อมูลพื้นฐานอะไรบ้าง ที่ตรงกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้น ตัวอย่างเช่น เราสนใจในอุปกรณ์ดูแลเส้นผม และ location ของเราอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งเราสามารถเลือกปิดได้โดยกดมาที่ Manage Location Setting เลือก Location Service จากนั้นแอปจะสลับหน้าจอมาที่หน้า Setting เลือกที่ Location กด Never เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ซึ่งหากถามว่า Personalized Advertising มีความสำคัญอย่างไรในมุมมองของผู้บริโภค ก็ดูจะตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่ง เพราะการที่บริษัทหรือผู้ขายสินค้าใช้ Personalized Advertising เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทำให้ผู้บริโภคอย่างเราได้รับข่าวสารโฆษณาเกี่ยวกับสินค้าที่เรากำลังสนใจอยู่ แต่ในมุมมองของบริษัทและผู้ขายสินค้า ก็ต้องหาวิธีการที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกเกิดความไว้ใจ หรือรู้สึกไม่ถูกลุกล้ำความเป็นส่วนตัวจนมากเกินไป อย่างไรก็ตามครับ เราควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับ privacy setting ในโซเชียลมีเดียเพื่อกำหนดว่าข้อมูลส่วนตัวใดบ้างที่เรายินยอมเปิดเผย หรือข้อมูลส่วนตัวใดบ้างที่เราต้องการเก็บรักษาความเป็นส่วนตัวไว้ ซึ่งก็เหมือนทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ที่ทุกอย่างมีสองด้านเสมอครับ ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละคน เพราะนอกจากข้อดีของเทคโนโลยียังมีมากแล้ว สิ่งที่ผู้บริโภคควรตระหนัก คือเรายังเป็นทั้งผู้ควบคุมและผู้เลือกด้วยเช่นกัน